อันนี้ต้องเปิดเสียงนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการกล้วยหอมกับกูรูอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์เช่นเคยค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนะคะ อนุภาสิริรวมค่ะ
และดิฉันปนุมพรม่วงเอกค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มาเจอกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ กับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็มีทั้งแบบค่อนข้างที่จะแบบเหวี่ยงไปมามากเลยนะคะน้องบิว
ค่ะ
ระหว่างวันเหมือนทำท่าบวกอยู่ดีก็ปรับตัวลงมาปิดในแดนลบนะคะ ในตอนเช้านะคะ ภาคเช้าแต่ว่าภาคบ่ายนี้ค่ะ ก็สามารถดิดตัวกลับขึ้นมาในแดนบวกปิดบวกไปได้ประมาณ สิบจุดสี่หนึ่ง จุดนะคะ ก็ยังไม่ปิดอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวรอตลาดปิดอย่างเป็นทางการอีกสักครู่นะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้มีปัจจัยที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมก็คือเรื่องของการประชุมคณะกรรมการร่วมสามสถาบันหรือว่ากกร.ค่ะ ได้ล่าสุดก็มีการปรับลดคาดการณ์อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยหรือว่าปรับ จี ดี พี ในปี หกสาม นี้อีกแล้วนะคะ ลงมาเป็น ลบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึง ลบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมคาดว่าติดลบ ห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ขณะที่ในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังกดดันบรรยากาศการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งล่าสุดสถานการณ์ของการระบาดโควิด สิบเก้า ในต่างประเทศนะคะ คุณผู้ชมโดยเฉพาะในสหรัฐก็ยังย่ำแย่ต่อเนื่องค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นในช่วงนี้นะคะ ล่าสุดทางผู้อำนวยการของสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อในสหรัฐนะคะ ได้ให้ความเห็นว่าหากสหรัฐยังควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสไวรัสโคโรนาไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้มีผู้ติดเชื้อเนี่ยพุ่งขึ้นเป็น หนึ่งแสน รายต่อวันต่อวันนะคะ คุณผู้ชมเหล่านี้ก็จะทำให้เซ็ตเนี่ยมีการย่อตัวบ้างในระหว่างวันสลับในระหว่างวันย่อตัวมาบ้างนะคะ ส่วนในบ้านเราก็อย่างที่บอกไปนะคะน้องบิวว่ากาดอย่าตกเนาะหลังจากที่วันนี้เป็นวันแรกที่มีการผ่อนปลนคลายล็อกดาวน์เฟสห้าเรียบร้อยแล้วนะคะผับบาร์อะไรต่างๆกลับมาเปิดเนาะ
ค่ะ ใช่ อืม
ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของการปรับลด จี ดี พี ของกกร.สักหน่อยนะคะ ว่ากกร.เนี่ยมีความคิดเห็นต่อมีมุมมองต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งที่ประชุมของกกร.วันนี้นะคะ ก็มีการปรับลด จี ดี พี ไปนะคะ เป็นลบแปดถึงลบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมลบห้าถึงลบสามนะคะ ขณะที่ ในส่วนของการส่งออกและการท่องเที่ยวนะคะ กกร.บอกว่ายังอยู่ภายใต้แรงกดดันของเศรษฐกิจโลกที่ถดถอย และสถานการณ์สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในต่างประเทศที่ยังไม่ยุติค่ะ
ค่ะ
จึงได้มีการปรับประกอบประมาณการส่งออกในปีนี้ด้วยนะคะ ลงมาเป็นลบสิบถึงลบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากเดิมเนี่ยลบสิบถึงลบห้าเปอร์เซ็นต์ และปรับลดอัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะคะ ลงมาอยู่ที่ระดับลบ หนึ่งจุดห้า ถึงลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเดิมลบ หนึ่งจุดห้า ถึงศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ กกรนะคะก็ระบุด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนปีหกสามแม้ว่าภาครัฐจะทยอยคลายล็อกให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาเปิดดำเนินการแล้วนะคะแต่เครื่องชี้เศรษฐกิจส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในภาวะหดตัวจากกำลังซื้อที่อ่อนแอของครัวเรือนและภาคธุรกิจจึงส่งผลให้บรรยากาศการใช้จ่ายภายในประเทศค่ะขณะเดียวกันการส่งออกและการท่องเที่ยวยังอยู่ภายใต้แรงกดดันของเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยและสถานการณ์โควิดในต่างประเทศที่ยังไม่ยุติทิศทางดังกล่าวทำให้คาดว่าเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สองของปีหกสามหดตัวลงลุกสู่อัตราเลขสองหลักนั่นเองนะคะ ขณะเดียวกันนะคะในช่วงครึ่งปีหลังแนวโน้มเศรษฐกิจก็ยังเผชิญความไม่แน่นอนสูงค่ะจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในบางประเทศที่ยังรุนแรงซึ่งจะทำให้เกิดการเปิดพรมแดนระหว่างประเทศของไทยเนี่ยยังเกิดขึ้นอย่างจำกัดนั่นเองค่ะส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวขณะที่แรงฉุดจากเศรษฐกิจโลกสงครามการค้าระหว่างสหรัฐจีนและประเทศอื่นๆตลอดจนเงินบาทที่แข็งค่ายังกดดันการส่งออกและการผลิตภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะหมวดสินค้าที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีพค่ะทั้งนี้ในส่วนของมาตรการเยียวยาผลกระทบโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ควบคู่กับแรงขับเคลื่อนของกลไกภาครัฐผ่านการอนุมัติแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมวงเงิน สี่แสนล้านบาทอย่างที่เราทราบกันนะคะก็จะต้องทำให้เกิดผลอย่างรูปธรรมด้วยซึ่งจะสามารถประคองให้เศรษฐกิจไทยในช่วงที่เหลือของปีทยอยฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดค่ะอย่างไรก็ตามนะคะกกรมองว่าการกลับสู่ภาวะปกติก่อนโควิดของกิจกรรมทางเศรษฐกิจยังต้องใช้เวลาและจำเป็นต้องอาศัยการดำเนินนโยบายการการเงินและการคลังที่ผ่อนคลายอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้นะคะกกรก็ยังมีความเป็นห่วงในเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าในอัตราที่เร็วกว่าสกุลเงินภูมิภาคในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและยังมีความเป็นไปได้ที่เงินบาทและแนวโน้มจะแข็งค่าไปในอีกระยะข้างหน้าค่ะจากเงินดอลลาร์ที่อยู่ภายใต้แรงกดดันของสถานการณ์เศรษฐกิจที่อ่อนแอกว่าคาดและการดำเนินนโยบายอัดฉีดเงิน คิว อี ของสหรัฐนะคะนี่ก็เป็นมุมมองของกกรที่ให้ไว้ในวันนี้นะคะหลังจากที่มีการปรับรับปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ลงมาค่ะคุณผู้ชมคะ ทีนี้เราไปดูดีกว่าว่าวันนี้ตลาดปิดภาพรวมน่าจะปิดสนิทแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องบิวสรุปภาพรวมตลาดให้คุณผู้ชมรับทราบสักนิดนะคะวันนี้ปิดที่ระดับเท่าไหร่คะน้องบิวคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะดัชนีตลาดหุ้นไทยนั้นปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่สี่
ค่ะ
จุดค่ะ ซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบจุดสี่หนึ่ง จุด หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปดศูนย์ ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
ส่วน ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายมากที่สุดในวันนี้เนาะ
อืม
อันดับที่หนึ่งก็คือ เอส ที เอ ค่ะ
อืม
วันนี้ปิดที่ ยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้น สอง บาทค่ะ หรือว่าคิดเป็น เอ่อ เจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทค่ะอันดับที่สองก็คือ
ค่ะ
พี ที ที ค่ะ ปิดวันนี้ที่ สามสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ ซึ่งเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า สตางค์ หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุด เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทค่ะ อันดับที่สามตามมาติดๆนั่นก็คือแบมนั่นเองค่ะ ปิดวันนี้ที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้น เก้าสิบห้า สตางค์ หรือว่าคิดเป็น สามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านค่ะ ส่วนอันดับที่สี่ก็คือ
ค่ะ
เค ซี อี ค่ะ ปิดวันนี้ที่ ยี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบ สตางค์ หรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น เก้าสิบ สตางค์ค่ะ คิดเป็น สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านค่ะ อันดับสุดท้ายก็คืออันดับที่ห้า ได้แก่ พี ที ที อี พี ค่ะ ปิดวันนี้ที่ เก้าสิบห้า บาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น สาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ หรือว่าคิดเป็น สี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทค่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิกันดีกว่านะคะน้องบิวว่าภาพรวมของตลาดวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงพรุ่งนี้มีหุ้นเข้าใหม่ด้วยที่จะมาเทรดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวที่ห่างหายไปนานพอสมควรหลังจากที่
ตัวแม่เขา
เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะหลังจากที่มี ไอ พี โอ ในช่วงต้นปีเนาะก็ไม่มีไม่มีมาสักพักสักพักใหญ่ๆนะคะก็จะเข้ามาเทรดแล้วนะคะสำหรับสีตังโกที่เป็นบริษัทลูกของสีตังใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ ค่ะ
เอส ทีเอนั่นเอง
ค่ะเอสทีเอ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒินะคะเดี๋ยวต่อสายถึงอาจารย์สักครู่ค่ะเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลองต่อใหม่ก็ได้นะคะน้องบิวเนาะเดี๋ยว
ค่ะ อาจารย์อาจอาจจะติดธุระ
อาจจะติดภารกิจบางอย่าง
ใช่
ค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตหุ้นอย่างที่บอกไปหุ้นสีตังโกดีกว่าที่จะเข้าเทรดพรุ่งนี้นะคะเห็นว่าทางบล.มีแบงก์กิมเองเนี่ยมีการออกบทวิเคราะห์ด้วยใช่ไหมคะน้องบิว
ใช่ค่ะ
ค่ะก็มีการให้ราคาพื้นฐานไว้เท่าไหร่คะสำหรับสีตังโก
ราคาพื้นฐานที่ Maybank ให้กับสีตังโกนั่นคือ
อืม
ห้าสิบหก บาทนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าอนาคตของสีตังโกเนี่ยไม่เพียง เอ่อ เป็นประเด็นของการได้ประโยชน์จากสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้าเท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งที่จะดันกำไรขั้นต้นของเขาในปีเนี้ยปรับตัวขยายแรงถึง
อืม
ห้า เท่ากันเลยทีเดียวนะพี่อีฟ
อืม
อืม เพราะว่าตอนเนี้ย
กำไรกำไรของกำไรสุทธิเลยใช่ไหมคะปีหกหกสามขยายตัวแรงอืม
ใช่กำไรใช่ค่ะ แต่เขาก็มองว่า อ่า มันจะไปได้ไกลกว่านี้ เพราะว่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไป
อืม
คนระมัดระวังตัวมากขึ้น
ถุงมือเป็นสิ่งจำเป็นเนาะค่ะ
จำเป็นเลยกลายเป็นสิ่งจำเป็นเลย ทั้งหน้ากากอนามัย ถุงมือก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยเนาะ
อืมส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้สีตังโกก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตถุงยางมืออันดับสามของโลกกันเลยทีเดียว
อืม
อืม ถือว่าใหญ่เลย
ก็เรียกว่าเป็นรายใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็มีอนาคตดีหุ้นพื้นฐานนะคะสำหรับสีตังโกก็พรุ่งนี้ก็เราก็ไปรอดูในกระดานผลงานของการเข้าเทรดวันแรกของเขาว่าจะเป็นยังไงเนาะค่ะ
ใช่ สี ใช่ค่ะ
มีอีกสักบริษัทไหมคะ เรามาหาข่าวคราวอัปเดตกันดีกว่า วันนี้มีข่าวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปลงทุนโครงการใหม่หรือว่าโรงไฟฟ้าใหม่ของ อี พี ชื่อเก่าก็คือ อี พี ซี โอ โรงพิมพ์ตะวันออก เขาก็มีการประกาศดีลโรงไฟฟ้านะคะ
อืม
น้องบิวก็คือ
ค่ะ
เข้าไปซื้อโรงไฟฟ้าโคเจน เป็นการเข้าไปลงทุนสองโครงการ
ค่ะ
ด้วยกันนะคะ เป็นโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าโคเจเนเรชันขนาดเล็ก นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวในเรื่องของ Next ที่มีการเข้าไปลงทุนอะไรคะวันนี้เขามีการไปซื้อหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทที่ทำเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นศูนย์ซ่อมไหม ศูนย์ซ่อมบำรุงรถ เอ็น จี วี อะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาก็หวังว่าจุดเนี้ยมันจะสามารถสร้าง
ค่ะ
Recurring เอ่อ recurring income ให้เขาได้ในอนาคต
อืม อืมค่ะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าข่าวเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีหุ้นที่จะเข้าใหม่ มีหุ้นที่ยื่น filing ใหม่ด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็น่าจะคึกคักมากขึ้นนะคะสำหรับ ไอ พีโอ
ค่ะ
ในครึ่งปีหลังก็ล่าสุดก็มีการยื่น filing ของบริษัท Retunneling หรือว่า อาร์ ที นะคะเขามีชื่อย่อว่า อาร์ ที นะคะของซึ่งมีที่ปรึกษาการเงินก็คือ Asset Pro Management หรือ เอ พี เอ็ม นะคะ ซึ่งก็ได้มีการออกข่าวว่าวันนี้มีการยื่น filing และให้สำนักงานกลต.ไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับ บริษัทนี้ก็ อาร์ ที เนี่ยประกอบธุรกิจการรับเหมาก่อสร้างงานวิศวกรรมโยธาและธรณีเทคนิค ที่ต้องอาศัยความชำนาญและเทคโนโลยีขั้นสูง อ่า ประกอบไปด้วยทีมงานวิศวกรนักธรณีวิทยาและบุคลากรทางเทคนิคที่มีประสบการณ์และความชำนาญในด้านงานธรณีเทคนิคเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
ค่ะ
อารมณ์แบบงานขุดเจาะอุโมงค์อ่ะน้องบิว แบบ
อืม
รถไฟฟ้าใต้ดินที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเนาะ
ค่ะ
ก็รอติดตามนะคะสำหรับตัวนี้ก็ยื่น filing ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืมช่วง
ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าจะเทรดทันปีนี้เปล่าเนาะ
ใช่ แต่ช่วงหลังนี้เริ่มเห็นหุ้น ไอ พี โอ คึกคักกลับมาคึกคักบ้างแล้วเนาะหลังจากที่ครึ่งปีแรกนี้เงียบเชียบเลย
อืม ค่ะ เงียบไปเลยเนาะ
<laughs> หลังๆก็เริ่มโผล่มาบ้างแล้ว
ค่ะ วันนี้น้องบิวก็ได้ไปไปงานย้ายเทรดของ เอ ซีจีมันมาด้วยใช่ไหม
เอซีจี ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศดีไหม
ก็ตามตามกฎของตลาดหลักทรัพย์อะค่ะเขาก็
เข้าตลาดยากขึ้นไหมคะ
<laughs> ก็มีความเข้มงวดแล้วก็เป็นระเบียบมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งเขาก็ยังคงนโยบาย
ค่ะ
social distancing นั่นก็คือเว้นระยะห่าง
เราต้องถ่ายรูปห่างๆกันใช่ไหม
ต้องใช่ค่ะ ผู้บริหารนี่ยืนห่างกันเป็นแบบกางแขนได้เลยออกกำลังกายได้เลยตอนนั้นอะ
อืม <laughs> ค่ะ
สนุกสนานกันไปใช่ค่ะ
อืม ค่ะ ก็ เอ ซี จี ก็ปีเดียวเองเนาะ เร็วมากเลยก็ย้ายสู่กระดานหลักแล้วนะคะสำหรับ
ใช่
เอ ซี จี เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็
เดี๋ยวเราลองต่อสายหาอาจารย์ณัฐวุฒิอีกสักรอบหนึ่ง
อ่ะอีกสักรอบ ถ้าไม่งั้นเราก็จะพูดกันเองแบบนี้นะคะ <laughs> แต่ว่าเราไม่สามารถคอมเมนต์อะไรแบบให้มุมมองแนวแนวโน้มพวกนี้ได้นะคะคุณผู้ชม
อ่ะ ใช่ ค่ะ
อาจารย์ณัฐวุฒินะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ อาจารย์ณัฐวุฒิอีฟนะคะ จากรายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะ
อ่าอ่าสวัสดีน้องอีฟนะท่านผู้ชมได้ฟังทุกท่านครับผม
ค่ะ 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 เราอยู่กับน้องบิวด้วยนะคะ
นะ
วันนี้
ค่ะ
อ่าน้องมือด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ วันนี้
อ้าว
วันนี้ค่ะ อาจารย์ตลาดเหมือนจะลงอยู่แล้วทำท่ามาปิดบวกได้
ครับ
วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างคะวันนี้
อันนี้ก็ของเราก็มีแรงหนุนทั้ง ในเรื่องของปัจจัย
ค่ะ
สภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องและก็ทางเทคนิคหนุนนะ
อ๋อ
ต่างประเทศก็เมื่อคืนของทางอเมริกาก็บวกดีแล้วก็เรียกได้ว่าบวกแรงที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ในรอบสองทศวรรษรอบยี่สิบปี
อ๋อ ค่ะ
ในประจำไตรมาสของเขาเนี่ยนะ
อืม
โดยที่ว่าก็บวกกันขึ้นไปเนี่ย สองร้อยกว่าจุดแล้วว่า
ค่ะ
ข่าวต่างๆก็ยังดูไม่ดีอ่ะไม่ว่าจะเป็นยอดผู้ติดเชื้อก็ยังเยอะอยู่
ค่ะ
เรื่องของการเปิดเศรษฐกิจ reopening ก็ยังขยับเลื่อนกันไปอยู่
ค่ะ
แต่ว่า ก็ มา ก็คนก็มามีความหวังกันว่าเออคงจะคลี่คลายมาตรการของรัฐบาลก็น่าจะรับมืออยู่ ก็เลยขึ้นไปของตลาดที่บ้านเรานี่ก็ขึ้นมาตามเขาเนี่ยเรื่องประมาณหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็น เรื่องของทางเทคนิคของเราก็ถือว่าลงมาเยอะที่เราให้ฟังก็คือ ลงมาแถวพันสามนี่ก็เป็นแนวรับใหญ่ ก็คงจะฟื้นกลับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มที่จะมีสัญญาณการกลับตัว ว่ามีเกิดไฟสัญญาณเกิดสัญญาณการกลับตัว ช่วงบ่ายไม่ว่าจะมีแรงขายลงมาก็ มีแรงซื้อหนุน
ค่ะ
ก็เลยขึ้นมาปิดในแถวไฮของเราแต่วันนี้มาได้สุดจุดนะครับในวันนี้
ค่ะ อืม
ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ แนวโน้มพรุ่งนี้จะเป็นยังไงคะอาจารย์ สำหรับตลาดหุ้นเรา
ทิศทางของตลาด ยังคงได้แรงหนุนนะ จากทิศทางที่ว่าจะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนี่นะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าจากนี้ไปอีกประมาณเดือนนึงจะได้เห็นตลาดขึ้น
อืม
นะหลังจากที่ว่าลงมาในเกือบเดือนแล้ว
อืม
โดยที่ว่าในวันพวกนี้ในฐาน แนวรับนี่ก็จะยกสูงขึ้นมาหน่อยอย่างเมื่อวานนี่ที่เล่าให้ฟังว่าน่าจะลงมาสักแถวประมาณ
ค่ะ
พันสามร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
อะไรกันแถวเนี้ย วันนี้ก็ปรากฏว่าลงมา ต่ำสุดในระหว่างนั้นก็ใกล้เคียงกับที่ประเมินไว้ให้ฟังรายการนะว่าหนึ่งสามสามห้าหนึ่งสามสามศูนย์
ค่ะ
ก็ลงมาแถวนี้แต่ว่าทีนี้ ในส่วนของวันพวกนี้ในฐานราคาจะยกสูงขึ้นมาอีกหน่อย ฐานก็จะกลาย มาเป็นแถวบริเวณพันสามร้อยสี่สิบพันสามร้อยสี่สิบห้ากรอบ
ค่ะ
ฐานวันพวกนี้ก็จะเป็นแถวนี้แล้ว
อืม
แล้วก็กรอบต้านนี่จะเป็นแต่ประมาณพันสามร้อยห้าสิบห้านะ
ค่ะ
พันสามร้อยห้าสิบห้า สามร้อยหกสิบห้าประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
โดยที่ว่ามีกรอบบน ของเที่ยวนี้ที่ว่ามีนัยยะอยู่แถวพันสามร้อยเจ็ดสิบ ก็คงไปลุ้นๆกันในช่วงประมาณปลายสัปดาห์จะกลับขึ้นไปแถวนั้นกันนะครับผมครับ
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์มีหุ้นที่น่าสนใจไหมคะพรุ่งนี้ หรือว่าเราควรจะไปหุ้นไหน
หุ้นที่น่าสนใจนี่ก็ไปดู หุ้นน้องใหม่ที่จะเข้าตลาดพวกนี้เป็น
อ๋อค่ะ
น้องใหม่ของตัว เอส ซี เอ ศรีตรังอโกร
ค่ะ
แล้วก็แต่บริษัทอันหนึ่งเรียกว่าเป็น ผู้ผลิตถุงมือยาง เอส ที เจ ที นะจะเข้ามาซื้อขายในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
เอส ที เจ ที หุ้นตัว น้องใหม่นี่ก็ ถือได้ว่า จริงๆแล้วเป็นบริษัทในเครือของ เอส ที เอ
ค่ะ
ผลิตถุงมือยางแล้วก็เป็นผู้เล่นรายใหญ่ อันดับที่สามของโลกนะ
อืมค่ะ
การที่ว่าเป็นรายใหญ่นี่ก็ธรรมดาก็ทำให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทางจัดซื้อ วัตถุดงวัตถุดิบอะไรต่างๆนี่ก็มีกำลังซื้อที่มากกว่า
ค่ะ
ช่องทางการจัดจำหน่ายก็ดีกว่ามาร์จิ้นก็ดีกว่าในในแง่นี้ก็เลยถือว่า น่าจะเป็นหุ้นที่มีอนาคตดีโดยเฉพาะ
อืม
ช่วง หลักๆของก็คือถุงมือยางถุงมือแพทย์ถุงมืออนามัยนี่อย่างเงี้ยน้องอีฟเคยไปหาหมอฟันนี่ใช่ไหม
ค่ะเคยค่ะ
หมอเรียกหมอฟันเวลาเข้ามา เขามา เขามา ดูแลเราเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้มามือเปล่านี่เขาใส่ถุงมือพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นยี่ห้อนี้แหละ เอส ที เอ เนี่ยสีต่างกับโกของ
อืม
เอส ที เจ ที ที่จะเข้ามาในตรงนี้
ทั้งนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นผู้เล่นผู้ผลิตรายใหญ่อันดับสามของโลก
ค่ะ อืม ค่ะ
พอมาเจอ New Normal นี่ก็ น่าจะเห็นได้ชัดเจนว่าน่าจะมียอดขายที่ว่าเติบโตดีนะ
ตอบรับ ตอบโจทย์เลย ค่ะอืม
ราคา ไอ พี โอ ก็อยู่สามสิบสี่บาท สามสิบสี่บาทที่คิดเป็น ค่า พี อี ก็ห้าสิบสี่เท่า
ค่ะ
ฟังดูก็เหมือนจะแพงนะแต่ว่า เวลาเอาไปเปรียบเทียบต้องเอาไปเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมธุรกิจเดียวกัน ก็อย่าง ในย่านเอเชียที่ ซื้อขายกันอยู่ก็ประมาณหกสิบห้าเท่า
อืม
มันก็ได้ห้าสิบสี่ถือว่าเออ discount จากราคา เต็มอยู่พอสมควรก็น่าจะได้เห็นราคาที่ปรับตัวขึ้นนะน่าจะพ้นจองได้
ค่ะ อืม ผลจองนะอาจารย์นะ <laughs> เพราะว่าไม่ไม่มีไอ
เออส่วนว่าใครไม่มีของนี่ก็อาจจะต้องรอดูจังหวะดู
พี โอ มา ค่ะ
ลีลาอะไรกันสักหน่อยนึงอย่าเพิ่งบุ่มบามกันสักทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
เกิดมา เปิดมาถ้าแพงเลี้ยวอะไรเงี้ยเรายังไปเคาะซื้อกันเดี๋ยวดอนขึ้นมาลอยขึ้นจองลำบากนะ
ค่ะ
ก็ แต่ว่าอนาคตปัจจัยพื้นฐานดีล่ะดีแน่นะก็คอยติดตาม ชมกันในวันพรุ่งนี้นะก็เอาไว้เป็นแนวเป็นไอเดียนะตัว
ค่ะ
น้องใหม่ S S T J T นะครับนะ
ที จีที ได้ค่ะค่ะ
อ่ะโชคดีมีกำไรทุกท่านนะ
โอเคค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะก็อาจารย์ก็แนะนำหุ้นน้องใหม่เลยนะพรุ่งนี้
ค่ะ
ส่วนหุ้นแม่ก็น่าสนใจนะคะน้องบิววันนี้ก็บวกเช่นกันนะคะอย่างที่บอกน้องบิวพูดไปตอนต้นเลยว่าบวกอันดับขึ้นมา
ใช่
volume อันดับอันดับหนึ่งเลยเนาะปิดไปยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์เนาะบวกไปเจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์
อันดับหนึ่ง ค่ะ
เลยหุ้นแม่ก็เล่นว่าพรุ่งนี้ก็มาลุ้นหุ้นลูกกันนะคะสำหรับ เอส ทีจี
ใช่
ที นะคะอาจารย์ก็เชื่อว่าพ้นจองได้สำหรับตัวนี้เนาะอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะคะว่าพื้นฐานธุรกิจโอเคอยู่แล้วแหละตอบโจทย์ยุค New Normal แบบนี้นะคะค่ะก็เราก็รอติดตามผลงานของ เอส ที จี ที ในวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งเป็นหุ้นเด็ดที่อาจารย์ณัฐวุฒิให้เราในวันนี้นะคะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการกล้วยหอมกับ
ค่ะ เหลือหุ้นเทคนิคสุดแซ่บเลย
อ๋อ เราลืมไป
ใช่เรา
เรามีหุ้นเทคนิคสุดแซ่บที่เราจะต้องมีหุ้นเทคนิคสุดแซ่บของเมย์แบงก์กิมเองเนาะที่วันนี้เป็นกูรูเป็นใครนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้กูรูคือคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชค่ะ ซึ่งเป็นนักเทคนิคจากบล.เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
โดยวันนี้นะคะ คุณอภิวัฒน์ก็ให้มาสองตัวนั่นก็คือแพน บี ค่ะ เขาก็มองว่าเทคนิคเนี่ยสามารถเก็งกำไรระยะสั้นได้ ซึ่งให้แนวรับมาที่มาที่
อืม
หก บาท แล้วก็รับถัดไปนะคะ
แพน บี ใช่ไหมคะ
อยู่ที่ ห้า บาท แปดสิบ สตางค์ ส่วนแนวต้านนะคะ ให้ไว้ที่ หก บาท สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ส่วนต้านถัดไปให้ไว้ที่ หก บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ ตัวที่สองก็คือ ฮาน่า นั่นเองค่ะ โดยมองว่าเทคนิคนั้น โมเมน โมเมนตัมเนี่ยรอบสั้นดูดี
ค่ะ
แล้วก็ให้แนวรับมาที่ ยี่สิบแปด บาท แล้วก็รับถัดไปที่ ยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ ยี่สิบเก้า บาทค่ะ ต้านถัดไปอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ
อืมแผน บี ก็ปิดบวกนะคะคุณผู้ชมวันนี้ปิดหกบาทยี่สิบสตางค์ค่ะบวกไป
ค่ะ
สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสามจุดสองห้า ล้านบาทนะคะเราไปดูฮาน่าบ้างดีกว่าฮาน่าอ่าฮาน่าก็บวกนะฮาน่าปิดไปยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะคะบวกไป
ฮาน่าก็บวก
สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
วอลลุ่มเทรดก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านบาทนะคะก็ก็เป็นหุ้นเก็งกำไรที่
มาแนะนำได้
เซียนเทคนิคเราเป็นหุ้นเทคนิคสุดสุดแซ่บในวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็ลองไปศึกษากราฟแล้วก็ทำการบ้านดูค่ะสำหรับเทคนิคสุดแซ่บสองตัวในวันนี้นะคะค่ะเอาละค่ะวันนี้รายการกล้วยหอมกับกูรูหมดเวลาแล้วจริงๆนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ค่ะเช่นเคยวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ